Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
อยู่ในย่านวัด DC โวลต์ ใช้คำสองคำครับ ถูกต้อง และเหมาะสม กรณีถูกต้องคือเราปรับแรงเป็น DC โวลต์นะครับในรูปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูของจริงต่อนะครับ ส่วนความเหมาะสมก็คือในที่นี้ถ้าเกิดว่าหากเราไม่ทราบค่าแรงดันไฟฟ้าที่จะทำการวัด เราก็ตั้งย่านวัดที่มีตำแหน่งสูงไว้ก่อน แล้วค่อยๆ ปรับลดลงมา โดยมองดูค่าที่เหมาะสมก็จะอ่านได้ง่ายขึ้นและมีความถูกต้องมากยิ่งขึ้น ส่วนต่อมาคือการต่อใช้งาน เราก็จะนำเสนอในวันนี้ สอง ส่วนคือ การใช้ประโยชน์ในการใช้มัลติมิเตอร์ วัดค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงกับแหล่งจ่าย นะหรือแบตเตอรี่ และอีกส่วนนึงก็คือกรณีที่เรามีวงจรไฟฟ้ากระแสตรง แล้วเราวัดค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่ตกคร่อมในโหลด ซึ่งในที่นี้เราจะทดลองโดยการใช้หลอด สอง หลอดขนานกัน แล้วลองวัดค่าแรงดันที่เกิดขึ้นครับ เรามาดูการปฏิบัติงานจริงนะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เรามาดูว่าเราทำการวัดค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง เราต้องปรับย่านวัดมาที่แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงในย่านวัดนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่ามีทั้งหมด เจ็ด ย่านวัดย่อยนะครับ จะมี เจ็ด แรงด้วยกันนะครับ ในที่นี้ถ้าเกิดเราทราบว่าเราจะวัดค่าแรงดันไฟฟ้า ที่แบตเตอรี่ที่เรายกตัวอย่างนี้มีสอง สองขนาดด้วยกันก็คือ เก้า โวลต์ กับ ขนาด เอ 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 หรือว่าขนาด เอ เอ สอง ตัวนะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ เรามาลองดูปฏิบัติกันเลยนะครับ เราตั้งแรงที่ย่านวัด สิบ โวลต์ DC นะครับ การใช้ หน้าปัดสเกลเราก็จะอ่านที่ชุดตัวเลข ศูนย์ ถึง สิบ นะครับ ก็คือ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด สิบ เรามาเริ่มดำเนินการครับ เริ่มจาก แบตเตอรี่ที่อยู่ในสภาพที่ยังไม่ได้ใช้งานตัวนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเลือกแรงแล้วเราต้องต่อวัดให้ถูกต้องกับขั้ว ขั้วบวกสายแจ็คสีแดง ขั้วลบสายแจ็คสีดำ เราทำการ แตะลงไปที่ขั้วนะครับ แล้วเรามาดูที่เข็มนะครับ การเคลื่อนที่ของเข็มขณะนี้แสดงให้เราเห็นนะครับ จากตรงนี้ก็คือ มีค่าเกิน เก้า โวลต์นะ เกือบจะไปถึง สิบ โวลต์ อันนี้ต้องชี้แจงความเข้าใจก็คือ หนึ่งก็คือการที่แบตเตอรี่ยังใหม่อยู่และยังไม่ผ่านการใช้งาน ก็จะมีแรงดันที่อาจจะสูงเกินพิกัดไปบ้าง อันที่สอง การที่มันเกินจากพิกัด จากที่ค่าความเป็นจริงที่อยู่ที่เพจของตัวแบตเตอรี่ก็คือ มัลติมิเตอร์ทุกเครื่องก็จะมีค่าความผิดพลาดหรือค่า error นะครับหรือว่าค่าความถูกต้องที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับกำหนดอยู่อันนี้ถ้าเกิดเราอ่านก็จะพบว่าอยู่ที่ประมาณ เกินครึ่งหนึ่งของแปดกับเก้าไปใส่สี่ขีดก็แสดงว่าอยู่ที่ เก้าจุด เก้าจุดแปด โวลต์นะครับเรามาดูฐานก้อนต่อไปนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วครับ ตอนนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วเรามาดูนะครับว่าจะเหลือสักกี่โวลต์ นะครับ เข็มที่เราเห็นขณะนี้ก็คือชี้อยู่ที่ประมาณ เกือบเลขสี่นะครับงั้นเมื่อเกิดเลขสี่ก็แสดงว่า มีค่าอยู่ที่เกินระหว่างสองกับสี่ก็คือสามเลยสามไปสามขีดก็คือที่ สามจุดหก โวลต์ครับ ต่อไปครับตัวนี้ ก้อนสุดท้ายนะครับ จะเห็นว่าก้อนนี้ใช้งานแล้วก็จริงแต่ว่ายังมีค่าแรงดันที่ที่สูงอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณแปดโวลต์นะครับ นี่ก็คือการใช้มัลติมิเตอร์ที่ตั้งย่านวัด DC โวลต์มิเตอร์วัดค่าแรงดันไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายเรามาดูแหล่งจ่ายอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกขนาดหนึ่งขนาด เอ เอ หนึ่งจุดห้า โวลต์ครับเป็นฐานที่ยังไม่ได้ใช้งานเช่นเดียวกัน นะเราดูขั้วให้ถูกต้องนะครับบวกลบ ถ้าเราแตะตรงนี้นะฮะถ้าครูแตะตรงนี้ไปเนี่ยผู้เรียนนักเรียนจะเห็นว่า สิ่งแรก เราแตะขั้วถูกต้องแล้วตอนนี้แต่ที่เราเห็นก็คือตัวที่ตัวหน้าปัดสเกลครับขณะนี้เข็มเคลื่อนที่ขึ้นไป และเคลื่อนที่อยู่ที่วิ่งเข้าไปหาเลขสอง สองก็คือสองโวลต์เพราะเราเลือกตั้งแรงหรือย่านการวัดอยู่ที่สิบโวลต์นั่นหมายความว่าเราอาจจะตั้งย่านวัดที่อาจจะไม่เหมาะสมแต่ถูกต้องแล้วงั้นเราสามารถที่จะ ทำการปรับแรงให้เหมาะสมเนื่องจากรู้ว่าแบตเตอรี่ไม่ถึง หนึ่งจุดห้า โวลต์เราสามารถเลื่อนแรงลดต่ำมาที่ สองจุดห้า โวลต์ได้เราลองวัดอีกครั้งครับ เข็มจะขึ้นสูงมากกว่าการบ่ายเบนของเข็มชี้ก็จะมากขึ้นนะเราจะเห็นภาพตอนนี้ก็คือเคลื่อนที่ไปอยู่ที่ตำแหน่ง เลย หนึ่งร้อยห้าสิบทำไมถึงเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะว่าเราเลือกแรงที่ สองจุดห้า เราจะเลือกใช้ทุกตัวเลขที่ ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบ เป็นตัวอ่านค่า มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบก็แสดงว่ามีค่าเกิน หนึ่งจุดห้า โวลต์ ขึ้นไปอีกสองขีดนะครับตรงกลางก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแสดงว่าขณะนี้ตัว ค่าที่เราจะอ่านได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า โวลต์ครับ อันนี้ก็สาธิตให้ดูนะครับในการวัดแรงจ่ายต่อไปเรามาดูการ วัดแรงดันที่อยู่ในวงจรไฟฟ้าจริงๆจากรูปนี้เราไปสู่การปฏิบัติจริงนะครับจะเห็นว่ามีแบตเตอรี่เก้าโวลต์มีหลอดสองหลอดเป็นหลอดไฟดีกระแสตรงสองหลอดขนานกันแล้วเราจะเอาโวลต์มิเตอร์ตั้งแรงโวลต์ไปวัดแรงดันที่ตกคร่อม ของหลอดที่เป็นโหลดนะครับในวงจรเรามาดูกันครับ อันดับแรกเราคงจะต้องปรับย่านวัดให้เป็น สิบ โวลต์ เนื่องจากว่าในวงจรที่เราจะทดลองต่อไปนี้จะเป็นฐาน เก้า โวลต์ นั้นจะไม่เกินไม่เกิน สิบ โวลต์แน่นอนครับ อันต่อมาเรามาต่อวงจรกันครับ เริ่มจากการต่อวงจร ซึ่งนักเรียนก็จะได้เรียนรู้จากวิชาวงจรไฟฟ้ามาแล้ว เราต่อไฟฟ้าเข้าสู่หลอดไฟ ใช้ขั้วบวกเข้าสู่หลอดไฟ แล้วก็ วงจรก็จะมาครบที่ขั้วลบของวงจรนะฮะ จะเห็นว่าวงจรไฟฟ้าเกิดขึ้นแล้ว แต่นี่คือหนึ่งหลอด เป็นหลอดไฟ DC เนาะ ก็มีฐาน เก้า โวลต์ วิ่งผ่านเข้าไปหาหลอด แล้วก็ครบวงจร เรามาเพิ่มหลอดไฟหนึ่งชุดครับ เป็นการต่อขนาน ชุดหลอดที่สอง และหลอดที่หนึ่ง เข้าด้วยกันครับ เราต่อขนานก็คือการต่อคร่อมเข้าไป เราจะเห็นว่าตอนนี้วงจรเหมือนกับที่เราอยู่ในเทปในเพจของภาพที่เราทำการทดลองนี้ <coughs> ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใช้งาน มัลติมิเตอร์ในการวัดค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง เริ่มจากวัดที่แหล่งจ่ายครับ ย้ำอีกครั้งครับ ขั้วต้องถูกต้องครับ ขั้วบวก ขั้วลบ แรงย่านวัดตั้งไว้สิบโวลต์ เข็มไม่เกินแน่นอน ขณะนี้เราจะเห็นว่าแรงดันที่เกิดขึ้นอยู่ที่ประมาณ เก้าจุด เก้าจุดหก โวลต์นะครับ โดยประมาณเนาะ เรามาดูที่โหลดครับ แน่นอนก็ยังเหมือนเดิมครับ การวัดแรงดันที่ตกคร่อมจะต้องต่อแบบขนานนะครับ ขั้วบวกเจอบวก สายแจ็คสีแดงเป็นบวก สายแจ็คสีดำเป็นลบ วัดเข้าไปก็จะเห็นว่าแรงดันตกคร่อมหลอดไฟหลอดที่หนึ่งมีค่าอยู่ที่ เก้าจุดสี่ โวลต์นะครับ ในที่นี้เราใช้ชุดตัวเลข ศูนย์ถึงสิบ โวลต์เช่นเดิมนะครับ และหลอดที่สองก็เช่นเดียวกันครับ เราก็ทำการต่อคร่อมเข้าไป นะครับ ก็ได้อยู่ที่ประมาณ เก้า โวลต์นะครับ ตรงนี้ก็คือเวลาเราแตะสายก็แตะให้แน่นนิดนึงนะครับ ไม่งั้นก็จะเกิดการคลาดเคลื่อนได้นะครับ ครับ สิ่งที่เราเห็นและเราสังเกตก็คือตามหลักทฤษฎีเราพบว่าค่าแรงดันตกคร่อมของหลอดทั้งตั้งแต่แหล่งจ่ายเข้าสู่หลอดสองหลอดจะมีค่าเท่ากันในหลักทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติก็คือการที่จะจ่ายจากแหล่งจ่ายเข้าไปสู่ โหลดหลอดที่หนึ่ง และจ่ายไปสู่โหลดหลอดที่สอง แรงดันก็ถูกการ drop อยู่ในสายส่งนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลว่าแรงดันที่ชุดสุดท้ายเนี่ยอาจจะมีค่าลดน้อยลงไปบ้างนะครับ นี่ก็คือการนำใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดค่าแหล่งจ่ายไฟฟ้าสายตรง และการวัดแรงดันตกคร่อมในวงจรไฟฟ้าสายตรงโดยทั่วไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือข้อควรระวังคือการใช้มิเตอร์อันดับแรกก็คือเราควรจะต้อง เลือกแรงให้ถูกต้องว่าเราจะวัดไฟกระแสตรงที่เป็นโวลต์หรือ DC โวลต์ อันที่สองปรับย่านวัดให้เหมาะสมเพื่อให้อ่านค่าได้ง่าย กรณีเราตั้งแรงต่ำและวัดค่าแรงดันสูง จะทำให้เข็มตีบ่ายเบนเต็มสเกล ซึ่งก็มีผลทำให้มัลติมิเตอร์เกิดความเสียหายได้ครับ